สวัสดีเพื่อนๆชาว Mustplay ทุกคนครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ ห้า เกมมือถือน่าเล่นประจำสัปดาห์ สัปดาห์นี้เป็นมหากาพย์เกมที่รอคอย ยกขบวนการมาเปิดให้บริการแทบจะพร้อมกัน เรียกได้ว่าเกือบจะเล่นกันไม่ทันเลยทีเดียวเชียว ซึ่งแต่ละเกมบอกเลยว่างานดีและมีคุณภาพสมการรอคอยมากๆ จะมีเกมอะไรบ้างนั้น เราไปดูกันเลยครับ เกมแรกเราไปลุยดันในโลกสุด dark กันก่อนเลยดีกว่ากับ Undecember เป็นเกมแนว Action RPG สไตล์ Open World ที่เราจะได้ออกผจญภัยไปใน dungeon บนโลกสุดกว้างใหญ่ เพื่อดำเนินเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น และกำจัดเหล่ามอนสเตอร์ด้วยเซต skill สุดหลากหลายที่เราสามารถเลือกใช้งานได้ดังใจ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้เล่นสนุก คือตัวละครที่เราสามารถเลือกสายการเล่นได้ดังใจครับ อยากจะใช้อาวุธอะไร อยากจะใช้ skill ผสมผสานแบบใด และอยากจะอัพค่า status หรือ buff Zodiac แบบไหน ก็สามารถเลือกใช้ได้ดังใจเลย จะบอกว่าเป็นเกมที่เราสามารถสร้างสรรค์ตัวละครออกมาให้เทพได้ในสไตล์ของตัวเองก็ไม่ผิดนัก ส่วนสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คืองานภาพกราฟิกสุดงดงาม ที่จะมาในธีมของ Dark Fantasy เราจึงจะได้เห็นสถานที่ต่างๆ สุดมน พร้อมกับเหล่ามอนสเตอร์มากมาย ที่เราจะต้องกำจัดพวกมัน เพื่อทำภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จ ที่เด็ดคือแผนที่ในแต่ละ dungeon มีความกว้างและมีมอนสเตอร์เยอะมาก จึงสามารถเดินลุยไปได้ยาวๆกันแบบมันๆเลยล่ะครับ และในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบ Rune Link ที่จะช่วยทำให้ skill ต่างๆทำงานได้ดียิ่งขึ้น ถ้าจัดวางได้อย่างถูกต้อง ระบบสัตว์เลี้ยงที่จะช่วยเก็บของให้กับเราแบบชิวๆ และชุดแฟชั่นสุดหลากหลาย ที่จะทำให้ตัวละครของเราปังเหนือคนอื่น ถือเป็นเกมต้องเล่นที่เพื่อนๆพลาดไม่ได้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ สอง เรามาลุยดันกันต่อ แต่เปลี่ยนธีมเป็นโลกแฟนตาซีกันบ้างกับ Torchlight Infinite เป็นเกมแนว Action RPG ที่เราจะได้รับบทเป็นฮีโร่แห่งจักรวาล Torchlight เข้ากำจัดเหล่ามอนสเตอร์และวายร้ายที่คิดจะทำลายโลกแห่งนี้ และนำสันติสุขกลับคืนมาให้ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คือสายอาชีพที่มีให้เราเลือกเล่นถึง ห้า สายด้วยกัน ซึ่งแต่ละสายจะมีสไตล์การเล่นที่ไม่เหมือนกันเลย แถมแต่ละสายยังสามารถเลือกอัพพรสวรรค์ได้อีกหลายแบบทำให้สไตล์การเล่นของแต่ละสายอาชีพมีหลากหลายขึ้นไปอีก ความหลากหลายนี้จะทำให้เราสามารถ enjoy และสนุกกับเกมนี้ได้ในแบบฉบับของเราเองครับ ในส่วนของสิ่งที่ทำให้เกมนี้เล่นสนุก คือการตะลุยไปใน dungeon นี่แหละครับ เพราะใน dungeon นั้นจะเต็มไปด้วยศัตรูจำนวนมหาศาลที่พร้อมจะ drop item สุดหายากมาให้กับเรา ซึ่งถ้าโชคดีมากพอ เราก็อาจจะได้อุปกรณ์ option งามๆมาใช้ตั้งแต่ต้นเกมเลยก็ได้นะ และอีกหนึ่งสิ่งที่จะทำให้เราสนุกกับเกมนี้ได้มากขึ้น คือเนื้อเรื่องสุดเข้มข้นนี่แหละครับ เพราะความเข้มข้นของเรื่องราวภายในเกม จะช่วยทำให้เราอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆ เพื่อติดตามความเป็นไปของโลกใบนี้ต่อนั่นเอง นอกจากนี้ในเกมยังมีระบบที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นระบบสัญญาที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเราแกร่งตามต้องการได้จาก buff สุดหลากหลายของวิญญาณที่ใส่ลงไป ระบบ skill รองที่จะช่วยเสริม skill หลักให้แข็งแกร่งมากขึ้น และชุดแฟชั่นที่จะช่วยทำให้ตัวละครของเราปังปุริเย่เหนือคนอื่น ถ้ากำลังหาเกมลุยดันธีมแฟนตาซีมันๆเล่นอยู่ ก็ต้องเกมนี้เลยแหละครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ สาม เรามาเล่นเกมยิงปืนมันๆกันดีกว่ากับ T3 Arena เป็นเกมแนว Action Shooting ที่เราจะได้บังคับเหล่าฮีโร่หลากสไตล์เข้าปะทะกับผู้เล่นคนอื่นในโหมดสุดหลากหลาย และนำชัยชนะมาให้ได้ด้วยการโค่นพวกเขาเหล่านั้นลงให้หมด โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คือโหมดการเล่นสุดหลากหลายครับ เพราะเกมนี้มีโหมดให้เราสลับเล่นเยอะมาก แถมแต่ละโหมดก็จะมีจุดเด่น และเป้าหมายในการเอาชนะที่ไม่เหมือนกัน มันจึงทำให้เราสามารถสลับโหมดเล่นไปมาได้ทั้งวันแบบไม่มีเซ็ง อีกทั้งการบังคับนั้นก็ไม่ได้ยาก จึงเป็นมิตรกับเกมเมอร์ทุกคน ไม่ว่าจะเคยหรือไม่เคยเล่นเกมแนวยิงปืนมาก่อนครับ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือฮีโร่สุดหลากหลายนี่แหละครับ เพราะฮีโร่แต่ละคนจะมีสไตล์การเล่น skill ใช้งาน และบทบาทหน้าที่ที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน เราจึงสามารถสลับฮีโร่เล่นไปมาได้ทั้งวันแบบไม่มีเซ็งเลยล่ะ อยากจะบู๊ อยากจะ sup หรืออยากจะแทงเลือกได้เลยตามสบาย นอกจากนี้เรายังสามารถชวนเพื่อนมาร่วมทีมเพื่อเล่นด้วยกันได้อีกด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆกำลังหาเกมยิงชิวๆจบเร็วๆ ภาพน่ารักน่ารักเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมที่ สี่ เรามาเล่นเกมจากอนิเมะชื่อดังกันดีกว่ากับ Re:Zero Infinity เป็นเกมแนว Turn-Based RPG ที่เราจะได้จัดทีมตัวละครสุดแกร่งจาก Re:Zero รีเซ็ตชีวิตฝ่าวิกฤตต่างโลก เข้าต่อสู้กับศัตรูใน dungeon ตามเนื้อเรื่องสุดเข้มข้น และกำจัดพวกมันลงให้ได้ โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คืองานภาพกราฟิก สาม มิติเต็มรูปแบบ ที่ได้ทำการเนรมิตโลกของ Re:Zero ขึ้นมาใหม่ ให้มีความสวยงามมากขึ้น เหล่าตัวละครและ skill การโจมตีของพวกเขานั้น มีความงดงามและอลังการมากขึ้นกว่าเดิม ชนิดที่ว่าสาวก Re:Zero จะต้องชอบอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังมีเนื้อเรื่องสุดเข้มที่มาพร้อมกับงานภาพ สอง มิติจากในอนิเมะอีกด้วยนะ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือ gameplay ในสไตล์ Turn-Based ที่เราสามารถวางแผนการใช้ skill ได้อย่างอิสระนี่แหละครับ เพราะเราสามารถเลือกตัวละครที่จะใช้งาน พร้อมทั้งเลือก skill ที่จะใช้ได้ทันทีแบบไม่มีเงื่อนไข มันจึงทำให้การวางแผนใช้ skill นั้นง่ายขึ้นมากๆเลยล่ะ อีกทั้งระบบการอัปเกรด และระบบเสริมต่างๆของเกมนี้ก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลย ถ้าเล่นเกมแนวนี้มาเยอะไม่นานก็เข้าใจได้หมดแล้ว ถ้าเพื่อนๆชอบอนิเมะ Re:Zero และกำลังตามหาเกมดีๆเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ เกมสุดท้ายเราไปบู๊กับสาวเกราะกันดีกว่ากับ ETE Chronicle เป็นเกมแนว Strategy RPG ที่เราจะได้จัดทัพสาวเกราะสุดน่ารัก ออกไปตะลุยในสมรภูมิสุดเดือดทั้งบนฟ้า บนบก และบนผืนน้ำเพื่อกำจัดเหล่าทัพของศัตรูให้สิ้นซาก โดยสิ่งที่ทำให้เกมนี้น่าเล่น คือเหล่าสาวเกราะนี่แหละครับ เพราะพวกเธอนั้นนอกจากจะสวยงามและน่ารักแล้ว พวกเธอยังแข็งแกร่งและดูเก่งกาจมาก เมื่อได้ขึ้นไปใส่ชุดเกราะ อีกทั้งสาวแต่ละคนจะมีชุดเกราะประจำตัวหลายชุด ซึ่งเราสามารถเลือกใส่และอัปเกรดให้พวกเธอได้ตามสบายเลยล่ะนะ และสิ่งที่ทำให้เกมนี้สนุกคือระบบการต่อสู้ที่แปลกใหม่ครับ โดยเราจะต้องกดปุ่มบนหน้าจอเพื่อออกคำสั่งให้ทัพสาวเกราะเข้าโจมตี ซึ่งเราสามารถกะจังหวะการกดให้สอดคล้องกับพลังงานที่จะฟื้นฟูตลอดเวลา เพื่อสร้าง combo เพิ่มพลังโจมตีได้ นอกจากนี้ชุดเกราะแต่ละชุดจะสามารถออกรบในสมรภูมิได้แตกต่างกันออกไป เราจะต้องจัดทัพและอัปเกรดสาวเกราะให้หลากหลาย เพื่อที่จะได้พร้อมต่อสู้กับศัตรูทุกรูปแบบนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆชอบสาวเกราะและกำลังหาเกมแนววางแผนแจ่มๆภาพสวยๆเล่นอยู่ ผมขอแนะนำเกมนี้เลยล่ะครับ เพื่อนๆที่สนใจเกมนี้สามารถไปดาวน์โหลดมาเล่นกันได้ ผ่านลิงก์ใน description ใต้คลิปเลยนะครับ และนี่ก็คือ ห้า เกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์นี้นะครับ แต่ละเกมนี่เป็นเกมใหม่ที่ผมเชื่อว่าทุกคนต่างรอคอยให้เปิดกันมานาน แต่ใครจะไปคิดว่าพอจะเปิดจริง ดันมาเปิดใกล้กันจนเล่นแทบไม่ทัน เพื่อนๆถูกใจเกมไหนก็ไปลองดาวน์โหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ บอกเลยว่าแจ่มทุกเกม สุดท้ายนี้ก่อนจากกันไป อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ กด sub ช่อง Mustplay เพื่อติดตามคลิปจากเกมใหม่ๆ ที่จะลงในช่องนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆไปกดไลค์เพจ Facebook ของ Mustplay ด้วย ติดตามข่าวสารเกมมือถือน่าเล่นใหม่ๆ ได้จากที่นี่เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ